สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ผมมาพ้อกับช่องเชฟกุจีนะครับผมมื้อนี้ห่างหายกันไปโดนครับบ่บ่ได้ลงคลิปนะครับเพราะว่าเอ่อก่อนนี้ก็ไปเที่ยวนะครับผมก็มีอีกอยู่ช่องเดียวกันนะครับเป็นอีกรายการหนึ่งนะครับผมกำลังเฮ็ดอยู่ก็เป็นรายการเกี่ยวกับขี่มอไซค์เที่ยวนะครับผมก็เพิ่งจะลงไป อี พี หนึ่งนะครับผมมื้อนี้ก็สิพามาเฮ็ดเอ่อ เมนูง่ายๆนะครับผมสำหรับเมนูคะน้าหมูกรอบนะครับผมสำหรับหมูกรอบของผมผมสิบ่บ่ได้เอาหมูกรอบแบบทอดเป็นเอ่อกรอบไว้นะครับผมผมสิเอาหมูสามชั้นนะครับผมหมูสามชั้น มาทอด มาทอดเป็นหมูกรอบเลยนะครับผมขั้นตอนแรกครับก็เราก็ล้างผักซะก่อนนะครับล้างผักล้างผักทำความสะอาดล้างผักคะน้าทำความสะอาดซะก่อนนะครับผมพอล้างผักเสร็จแล้วเราก็ มาเอ่อเตรียมหั่นซอยเตรียมเอ่อใส่ถ้วยของเราไว้นะครับผมแล้วก็ผมก็สิทุบกระเทียมนะครับผมทุบกระเทียมแล้วก็ ก็ทุบบักพริกนะครับผมทุบกระเทียมทุบพริกนะครับผมพริกผมสิใช้พริกสองสองชนิดนะครับผมมีพริกขี้หนูสวนแล้วก็พริกเอ่อพริกจินดาแดงนะครับผมพริกจินดาสีแดงครับผมใช้ สองอย่างนี้นะครับผมเพราะว่ามันจั่งสิได้แบบความ เผ็ดจากพริกขี้หนูครับแล้วมันสิได้สีสันจากพริกจินดาสีแดงนะครับผม ก็ ผมก็เอามาทุบทั้งสองอันนะครับผมทั้งพริกทั้งกระเทียมมาทุบหรือผู้ใดมีครกมีสากก็เอาตำเอาก็ได้เด้อครับผมแต่ว่าผมผมใช้ทุบนะครับเพราะว่ามันจั่งเร็วครับผม หรือผู้ใดมีเครื่องปั่นก็ปั่นก็ได้ครับ ปั่นเอาก็ได้คือกันครับผม เพราะว่าคันปั่นเอามันสิไปทางละเอียดนะครับผมทางละเอียดมันทาง ละเอียดเกินไปนะครับเพราะว่าผมต้องการแบบหยาบๆจักหน่อยครับผมผมก็สิทุบเอา หยาบๆที่บ่แม่นคำหยาบเด้อครับหยาบๆนี่สิเป็น <laughs> เป็นบักพริกนะครับผมวัตถุดิบก็สิมีหมูสามชั้นแล้วก็ผักคะน้าแล้วก็มีพริกกระเทียมนะครับผมมีประมาณนี้นะครับผมก็ก็ขั้นตอนแรกก็ไปทอด ไปทอดไข่เจียวก่อนนะครับผมโอ้บ่แม่นไข่เจียวครับไข่ดาวครับไข่ที่ต้อง ส่งงวดนะครับผม <laughs> ไข่ดาวนะครับผม บ่บ่มันบ่แม่นไข่สดนะครับมันมันบ่แม่นไข่ซื้อสดนะครับมันเป็นไข่ดาว เลยต้องส่งงวดนะ ก็ ใส่น้ำมัน ตั้งกระทะให้มันร้อนนะครับผมก็เอาเทไข่ลงไปนะครับผมประมาณนี้เพราะว่าคัน กระทะมันบ่ร้อนมันสิเฮ็ดให้ไข่ติดกระทะนะครับผม ก็ไข่ก็ประมาณนี้นะครับผมก็เป็นสูตรกรอบนอกนุ่มในครับผม ขั้นตอนต่อไปผมก็สิเอาเอ่อหมูสามชั้นนะครับผมหมูสามชั้นมาทอดนะครับผม โดยที่ บ่บ่ได้ใส่น้ำมันหลายนะครับผมเพราะว่าผมสิน้ำมันมันสิออกมาจากอ่าหมูสามชั้นของเรานั่นนะครับผม เพราะว่าผมทอดนี่ก็ทอดไปจักหน่อยนะครับผมก็เอ่อใช้ไฟอ่อนนะครับผมเพราะว่าทอด หมูสามชั้นถ้าให้มันกรอบจักหน่อยก่อนครับนี่ครับ สีมันก็สิเริ่มได้น้ำมันมันก็สิเริ่มออกมาหลายประมาณนี้แหละครับผม ผมก็สิเอาเอ่อขึ้นไปพัก ขึ้นไปพักไว้ซะก่อนนะครับผมให้มันเย็นนะครับผมมันหมูสามชั้นมันเซ็ตโตครับผมมันจั่งสิกรอบ ครับผมประมาณนี้นะครับผมก็ขั้นตอนต่อไปผมก็สิเอาพริกกระเทียมครับผมที่เอ่อ ที่ทุบไว้นะครับผมมาคั่ว ให้มันกลิ่นหอมของเอ่อพริกกับกระเทียมซะก่อนครับผมพอมันคั่วแล้วมันอันนั้นเริ่มมีกลิ่นหอมเริ่ม มีกลิ่นจักหน่อยแล้วครับผมผมก็สิเอาเอ่อหมูนะครับหมูสามชั้นที่พักไว้นะครับผมลงไป ผัดนำกันนะครับผม เอาลงไปผัดนำกันแล้วแม่นบ่ครับเราก็คั่วไปจักหน่อยพอให้มัน พริกกับกระเทียมกับหมูเข้ากันนะครับผมแล้วก็เติม ปรุงรสด้วยน้ำตาลนะครับผมน้ำตาลลงไป กะกะเอานะครับผมเครื่องปรุงทุกอย่างผมสิกะกะเอาน้ำตาลแล้วก็ตามด้วยรสดีนะครับ ผมก็ตามด้วยรสดีแล้วก็มีซอสฝาเขียวนะครับผมตามด้วยซอสฝาเขียวแล้วก็มี อ่าซอสหอยนะครับผม ใส่ซอสหอยลงไปนะครับผมพอใส่ซอสหอยแล้วแล้วก็ เอ่อ ต่อไปสิเป็นซีอิ๊วขาวนะครับซีอิ๊วขาวลงไปนะครับผมแล้วก็ เติมผักคะน้าลงไปเลยครับผมผู้ใดสิใส่ผักคะน้าก่อนปรุงหรือว่าปรุงก่อนแล้วจั่งเติมก็ได้คือกันนะครับผมสูตรไผสูตรมันแล้วแต่มักแล้วแต่ชอบเลยครับผมพอเราผัดไว้จักหน่อยพอมันเรารู้สึกว่าเอ้ยมัน แน่นเกินไปก็เติมน้ำจักหน่อยก็ได้ครับผมแต่ผมเติมน้ำเปล่าลงไปนะครับผมนะครับเพราะว่าผมมักกินแบบ น้ำราดข้าวนะครับผมผมมักกินน้ำหลายหลายนะครับผมผมก็สิใส่น้ำหลายหลาย พอให้ราดข้าวยามกินนะครับผมก็ ชิมเบิ่งนะครับผมว่ามันได้รสชาติที่เราต้องการบ่พอมันได้รสชาติที่ต้องการแล้วเราก็ เสิร์ฟขึ้นจานเลยครับผมสีสันก็สิประมาณนี้ครับผมคะน้าหมูกรอบ ของของผมครับผมคะน้าหมูกรอบในสูตรของผมครับก็สิน้ำหลายหลายจักหน่อยเพราะว่าผมมักน้ำหลายแบบเอาไปราดกับข้าวสวยครับผม ราดกับข้าวสวยร้อนร้อนครับผมมันก็สิแซ่บก็สิประมาณนี้ครับผมคะน้าหมูกรอบไข่ดาวขอบคุณครับ